โอเคครับ สวัสดีตอน 11 โมงนะครับทุกคน โอเคครับ วันนี้วันที่ 10 นะครับ เดือนพฤษภาคมเป็นสัปดาห์ที่ 2 ในการเทรดของเราแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่ามีข่าวนะครับ อะไรนะครับที่เราต้องระวังในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับการเทรดนะครับ ก็จากที่ผมดูนะครับ จะมีข่าวแดงนะครับ GBP เวลา 9 โมง เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ นะเวลา 3 ทุ่มครึ่งมี GBP นะครับสำหรับใครที่ holding คู่ GBP ไว้อยู่ก็เช็คข่าวด้วยนะครับ และนะครับข่าวที่จะมีผลกระทบนะครับ อีกข่าวหนึ่งที่สำคัญก็คือ CPI ตัวนี้ครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่งของวันพุธนะครับ วันพุธที่ 12 นะครับ อีก 2 วันที่จะถึงนะครับ ซึ่งข่าว CPI นี่ครับจะส่งผลกระทบต่อคู่เงินที่เกี่ยวกับ สกุลเงินดอลลาร์ทั้งหมดนะครับCPI คือดัชนี ชี้นะครับว่าเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับ เหมือนทางอเมริกาเนี่ยเขาจะตรวจสอบว่าเนี่ยค่าสินค้าบริการอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยนะครับ อยู่ในระดับที่เท่าไหร่ ซึ่งมันเป็นปัจจัยนะครับที่จะส่งผลกระทบต่อ USD โดยตรงนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าข่าวมันเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งมีผลกระทบค่อนข้างสูงมากเลยนะ โอเค วันพุธเราต้องระวังนะครับ CAD นะครับ มี government ออกมาพูดนะครับ หรือทางรัฐบาลออกมาพูดนั่นเอง เวลา 4 ทุ่มนะครับ แล้ววันศุกร์นะครับหมอมี Core Retail Sale นะครับ ก็สำหรับข่าวแดงนะครับ ถ้าสมมติว่าใครจะเทรดนะครับ สกุลเงินหลักที่มันได้รับผลกระทบทั้งหมดนะครับ ก็จะมีวันพุธนะครับ และวันศุกร์นะครับ ที่เราต้องระวัง โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูแผนคู่เงินของเรากันนะครับ ก็แผนคู่เงินสำหรับวันนี้นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าเอ้ยราคาเนี่ยมันปรับตัว ขึ้นไปแบบค่อนข้างสูงนะครับ คือถ้าจะผมหา demand zone เล่นเนี่ย คู่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตลบแผนเก่าออกก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับราคาขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาชนะสามารถชนะ high ก่อนหน้าได้แล้วนะครับ high ก่อนหน้าคือชุดนี้นะครับ และราคานะครับเอาไป rally base rally ไปแล้วนะครับ แล้วตรงนี้มี rally base rally อยู่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมจะรอย่อ buy ชุดนี้นะครับ เอาราคากลับมานะฮะ ชุดนี้ ขออภัยด้วยครับ โอเคครับ จะรอราคากลับมาชุดนี้นะครับ โอเค เอาราคา ชุดนี้นะ ขออนุญาตวัด range นะอ๋อ EMA 200 นะครับ ตอนนี้ cross line มานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สวยนะครับ มีโอกาสปรับตัวเป็น up trend นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเผื่อไว้นิดนึงนะครับ ขออนุญาตคำนวณ range นะครับ range ชุดนี้นะครับ เอาใจจริงอ่ะผมอยากให้ MM จนถึงชุด เส้น EMA 200 ชุดนี้เลยนะครับ เราจะเล่นง่าย มัน 3,000 จุดนะครับน่าจะกว้างไป ผมมองว่าชุดนี้ครับ 2,000 จุด โอเคกรอบนี้ครับ โอเค กรอบนี้นะครับส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำว่าต้นสัปดาห์อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเล่น step 200 นะครับ ชุดนี้มันจะเกี่ยวเราทั้งหมด 10 ไม้ใช่ไหมครับ ผมแนะนำนะครับว่าต้นสัปดาห์เนี่ยผมแนะนำให้เล่น step 250 นะครับกราฟหายไปแล้ว ผมแนะนำให้เล่น step 250 นะครับ ชุดนี้จนถึงข้างล่าง support 3 นะครับ ผมแนะนำให้เล่น step 250 นะครับเผื่อนะครับ ราคามันทุบลงมาเราจะได้มีไม้ไว้รอช้อนนะครับ โอเคเอาผมให้เซตนี้นะครับ ลงมาหน่อย ชุดนี้นะครับ ตรงนี้จะมี drop base rally นะครับ ทั้งเซตเลยนะครับ ชุดนี้ เอาให้ควบคุมไปเลยนะครับ drop base rally ชุดนี้นะครับ โอเค ราคายืนเหนือตรงนี้ได้ โอเค ชนะให้ไปแล้ว โอเคครับ ชุดนี้ครับหมอวงน่าสนใจครับ โอกาสกระจายมาชุดนี้ชนะค่อนข้างสูงเลยครับ ชุดนี้นะครับ เราจะเล่น step 250 นะครับ เดี๋ยวราคาย่อลงมาเดี๋ยวผมจะ หาจังหวะเข้านะครับ ตอนนี้ราคาไป 178,400 นะครับ ประมาณ 400 จุดนะครับ โอเค ตรงนี้มี rally base rally นะครับ อาจจะต้องรอย่อมาอีกหน่อย เดี๋ยวผมจะเจาะให้นะทุกคนจะได้ราคาเข้าที่ดีหน่อยนะครับ โอเค ครับประมาณนี้นะครับ คู่เงินเดี๋ยวผมจะส่งภาพที่วิเคราะห์ให้นะครับ ลงไปในกลุ่มอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค มาเรามาดูกันต่อครับ USD CAD นะครับ โอ้โห ไหลเป็นโจ๊กเลยครับ คู่นี้ก็ โซน demand ที่ผมโซน supply zone ที่ผมตีไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ ยังอยู่ตรงชุดนี้ โอ้โห ราคาปรับตัวลงไปต่อนะครับ ใครติด buy นี่ หงายนะครับ ต้องร้องขอชีวิตนะครับ เซตนี้ โอ้โหขนลุกเลยครับ ชุดนี้ไม่ไหวไม่ไหว โห ลงไปเท่าไหร่ 5,000 จุดโอ้โห โอเค 5,000 จุดนะครับก็รอไปนะครับผมก็ยังรอที่โซนนี้อยู่นะครับเดี๋ยวรอมันเด้งขึ้นมาแล้วก็เด้ง sell นะครับสำหรับ USD CAD เนาะเทรนใหญ่ตรงนี้เป็นหน้า sell แบบชัดเจนเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ EUR USD นะครับราคาปรับตัวขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ครับใน time frame week เนี่ยราคาสร้าง rally base rally ชุดนี้นะครับ เรามาย่อดู ตรงชุดนี้นะครับสำหรับ EUR USD ขออนุญาตล้างก่อนนะครับ EUR USD นะครับ โอเค time frame week มี rally base rally ชุดนี้นะครับ ตรงนี้เป็น supply zone เก่า drop base drop ถูกทำลาย โอเค เรามาดูกัน range นี้กรอบอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคครับสำหรับEUR USD นะครับผมมองว่ารอราคาลงมาตรง support 3นะครับแล้วเรากระจายไม้เล่นชุดนี้ดีกว่า ชุดนี้นะครับ เพื่อลงมาถึง ขออนุญาตดูก่อนนะครับ โอเค EUR USD นะครับ ผมจะให้ชุดนี้นะครับเล่น step 300นะครับสำหรับ EUR USD เล่น step 300นะครับ นี้ราคามีโอกาสลงไปจนถึงตรงนี้ตรงนี้มี throwback อยู่ โอเคเส้นนี้นะครับเราเล่น step นะครับ300นะครับ เผื่อไว้นะครับ กระจายเล่นได้2คู่นะครับวันนี้ที่ผมมองว่ามีโอกาสน่าเข้าเทรดมี AUD นะครับและ EUR USD โซนนี้นะครับ ต่อไป UJ ก็ยังรอย่ออยู่นะครับ ไม่ย่อลงมาก็ไม่เล่นนะครับ ผมยังรอตรง EMA 200 อยู่นะครับถ้าราคาหลุดลงมาชุดนี้ ผมก็จะเล่น step 300 เหมือนกันนะครับ UJ ซึ่งถ้าราคามันไม่ย่อลงมาครับเราอาจจะต้องรอให้ข่าวมัน action ไปก่อนนะครับแล้วก็ ให้ราคาลงมาในโซนนะครับแล้วเราค่อยแบ่งไม้แบ่งชีวิตเข้าไป ครับส่วน NZD USD นะครับ โอเคราคายืนได้ ผมให้ range นี้นะครับ NZD USD เนี่ยในกรอบนี้อยู่ที่ 1,500 นะครับผมมองว่าถ้าใครเล่นคู่ ที่เกี่ยว pair กับ USD ทั้งหมดนะครับให้เล่น step 250ถึง300 ให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้แบ่งชีวิตนะครับไปเล่นหลายๆคู่นะครับจะได้ holding position ไว้ได้นะครับถ้าอันไหนมันกลับมากำไรแล้วนะครับเราก็จะได้เก็บกำไรกัน โอเคสำหรับคู่เงินนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมส่งภาพแผนเข้าไปในกลุ่มให้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรอดูอยู่นะครับ โอเค ผมเชื่อว่าทุกคนรออยู่นะครับ สำหรับแผนทองคำวันนี้นะครับ แผนทองคำวันนี้นะครับจากที่ราคาเนี่ยมันปรับตัวขึ้นนะครับไปเยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยได้ขึ้นมาติด supply ที่สำคัญนะครับนั่นก็คือ supply week นะครับ ซึ่งตามเทคนิคแล้วนะครับเวลาราคาขึ้นไปอย่างเงี้ยครับราคามันชอบวิ่ง sideway นะครับ จะวิ่งเป็นสามเหลี่ยมปากปิดก่อนที่จะเบรก เลือกทางใดทางหนึ่งนะครับ โอเคก็แผนสำหรับผมวันนี้นะครับโซนที่ผมตีไว้นะครับ ซ้ายมือตรงนี้ครับมี demand อยู่มี supply อยู่นะครับ โซน1840นะครับถึง1850เนี่ยถ้าราคาขึ้นมากรอบตรงชุดนี้นะครับผมจะรอ sell นะครับรอให้มันเกิดพฤติกรรมทองคำนะครับ ถ้ามัน confirm แล้วเนี่ยเอ้ยราคามันเกิดพฤติกรรมแล้วนะครับผมก็จะหาจังหวะเข้าเทรดนะครับ โอเคราคามันมีโอกาสเกิดแบบนี้นะครับ รอให้มันขึ้นมาหัวที่2นะครับ และถ้าขึ้นหัวที่3นะครับ จุดนี้นะครับแล้วราคายืนเหนือ17จุดที่ผมจะได้รอเข้าเทรดนะครับก็จะมี17 1841นะครับไม้ที่1นะครับไม้ที่2 1845นะครับแล้วไม้ที่3เนี่ย1848นะครับ SL เนี่ย อาจจะอยู่ที่นะครับ1850หน้ากรอบ supply บนเลยนะครับ เราจะเล่นเก็บสั้นกันนะครับวันนี้ โอเค ถ้าราคาขึ้นมาอยู่ในโซนตรงชุดนี้นะครับสิ่งที่จะรอคือ1เลย รอ sell นะครับ1840ถึง1850เรารอ sell นะครับ โอเคส่วนตรงจุดนี้นะครับราคาเนี่ยวิ่ง sideway นะครับเรายังทำอะไรไม่ได้นะครับสำหรับชุดนี้ ราคาไม่ได้สร้าง pattern อะไรให้ผมสามารถเข้าเทรดได้นะครับเดี๋ยวรอราคามันเฉลยพฤติกรรมออกมาก่อนแล้วเราค่อยหาจังหวะเข้าเทรดนะครับสำหรับแผนผมเนี่ย แผนที่1เลยนะครับถ้าราคาขึ้นไปเนี่ยผมจะรอ sell ชุดนี้นะครับชุดที่1และชุดที่2นะครับที่ผมจะรอคือผมจะรอ buy นะครับ นี่ครับจะเป็นเทคนิคนะครับให้มันกลับหัวกันมานะครับแล้วผมก็จะรอกลางฟิโบนัชชีเข้านะครับภาพมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มีโอกาสเกิดภาพแบบนี้ผมวาดให้ดูนะครับ ถ้าผมจะรอ sell นะครับโอเคปึ๊บนะครับผมจะรอ sell ชุดนี้นะครับอยู่ใน range นี้ ให้มันทุบลงนะครับ500 จุดนะครับแล้วก็สามารถเก็บกำไรระยะสั้นได้นะครับโอเคแล้วก็ส่วนถ้าผมจะ buy นะครับกราฟมันจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ ย่ำที่เดิมชุดนี้ แล้วลงมาแล้วผมก็จะ buy ป้างขึ้นไปนะครับSL แน่นอนครับ SL ผมจะอยู่ใต้หลุด demand นะครับ ชุดนี้นะครับ วัดลงมา target ประมาณ 500 จุดนะครับ จากจุดที่ผมเข้า 500 จุดนะครับ คือจะบอกว่าไงดีครับ เวลาราคานะครับ มัน สร้างพฤติกรรมแบบนี้ครับ สิ่งที่เราทำได้นะครับหนึ่งเลยคือ ราคานะครับมีโอกาสปรับตัวย่อลงไปค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งถ้ามองจากตามเทคนิคแล้วเนี่ย ราคามีโอกาสลงไปถึง 1,800 เลยนะครับ มีโอกาสลงไปถึง 1800 เลยครับ แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าราคานะครับ มันวิ่ง sideway อยู่เนี่ยครับ เราต้องรอราคามันเฉลยก่อนนะครับ โอเค แผนผมประมาณนี้นะครับ จุดรอ sell นะครับ 1840 ถึง 1850 นะครับ จุดรอ buy จะมี 2 โซนครับ 1810 ถึง 1820 นะครับ และ 1,800 นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับโอ้ผม record ไว้หรือยังโอเค record แล้วคิดว่าลืมนะครับ โอเคครับสำหรับการวิเคราะห์กราฟวันนี้นะครับ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมไปอัปเดตแผนให้แล้วเราไปเจอกันในกลุ่มปิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ